เพื่อนๆ นี่เค้กฝอยทอง
นี่ก็เค้กฝอยทอง
หรอ เพื่อนๆ นี่เขามีเค้กช็อกโกแลตด้วยแหละ
นี่ก็เค้กช็อกโกแลตเหมือนกัน
เพื่อนๆ
หยุด ต้นรักเขาไม่ได้มีแค่เค้กชิ้นหรอก เขามี เค้กนมสด เค้กของขวัญวันเกิด เค้กให้แฟน เค้กสำหรับเด็ก เค้กสำหรับผู้ใหญ่ เค้กเซอร์ไพรส์ เค้ก photo เค้กสามมิติ เค้กกุหลาบ เอาเป็นว่าสารพัดเค้กแล้วกัน แล้วเป็นไงล่ะ
อร่อยด้วย
นั่นแหละ อย่ามัวอวดกัน ชวนกันมาหม่ำที่ร้านดีกว่า